ย่างปลาอีกแล้วจ้าเพื่อนๆ มันแดดบ่หลาย เราจะย่างให้มันเหลืองๆ นี่ มันย่างแล้ว เฮาตาก มันจะย่างง่ายค่ะพี่น้อง ถ้าตากแต่แดดเลยมันก็บ่ค่อยหอม เฮาต้องเอามาย่างไฟนำ มันก็หอมมากๆ เลย นี่ เฮาก็เอาขยับเข้า ย่างเตาถ่านค่ะพี่น้องมื้อนี้ เก็บตุ่ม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 กันเข้า ตั้งนอกไฟบ่ถึง ย่างปลาแห้งค่ะเพื่อนๆ มันไกลไฟโพด เฮาก็ขยับเข้าไป เพราะว่าเตาเฮามีอันเดียว ต้องเอามาตุ้มกันไว้ แล้วก็ค่อยๆ เอาทางลุ่มค่อยออก เฮาก็จั่งค่อย นี่ ตุ้มกันไว้แนวนี้ ทำแบบนี้แล้ว เฮาก็เอาใบตองปกไปเทิงค่ะพี่น้อง ปกด้วยใบตองกล้วย ปกใบตองกล้วยไว้ ม้วนนี้เฮาก็ไว้มุมนี้ ยายจุกสิถิ่มฟืนซะนำ มันจะหอมและแห้งดีค่ะเพื่อนๆ นี่เฮาตุ้มไปจั่งซี้ คลุมด้วยใบตอง ย่างปลาค่ะพี่น้อง วิธีนี้จะเก็บได้นาน และหอมด้วย ถ้าเฮาตากแห้งซื่อๆ ถ้าเฮาบ่ย่างมันสิกลับมาชื้น ชื้นแล้วมันจะมีกลิ่นเน่าๆ ค่ะพี่น้อง จะมีกลิ่นตุๆ มันไม่เหมือนย่างไฟ ย่างไฟนี่มันจะหอม ค่อยคุมไฟแล้วก็ค่อยพลิก พลิกกลับขึ้น นี่ ย่างไฟค่ะ ปลาย่าง ปลาย่าง เฮ็ดแบบนี้จะหอมและเก็บได้นานค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ คลิปย่างปลาค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ